ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบี้จะมาทำคลิป เป็นคลิป เอ่อ Pick a deck หรือ Pick a card นะคะ หัวข้อก็คือข้อความจากเขานะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากปรึกษานะคะ บาร์บี้จะมีหลาย option เลยก็คือพิมพ์ถามตอบ โทรคุยนะคะ หรือว่าอัดคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะคะ บาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้คำปรึกษาสำหรับคนที่มีปัญหาแก้ไขปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ แล้วก็แฟนเก่านะ ใครที่อยากรู้ว่าแฟนเก่าจะกลับมาไหม ทำยังไงนะคะ ให้กลับมาหรือยังไงก็ตามแต่ หรือว่าในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มาทีหลัง จะทำยังไง มาก่อนจะทำยังไง หรือว่าแฟนนอกใจทำยังไง หรือว่าอยู่ตรงกลางทำยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามบีได้เลยนะคะ ห้า ปีประสบการณ์หมื่นกว่าเคส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเรื่องนี้ แต่ถามได้ทุกเรื่องนะ อันนี้แค่บอกว่าถ้าใครมีปัญหาสองเรื่องนี้นะคะ บี้เป็นอันดับหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้เรื่องนี้ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนนะคะ เดี๋ยวจะลงทุกๆวันเลยนะ วันละ สามสี่ รีวิวนะคะ คือรีวิวจะเยอะมากนะคะ อันนี้คือรีวิวจริงจากคนที่เข้ามาขอคำปรึกษากับบี้โดยตรงนะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้ แต่ว่าเป็นรีวิวจริงแน่นอนนะคะ ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจ แต่ถ้าใครอยากบูชาเครื่องรางนะคะ อยากให้แฟนเก่ากลับมา สามารถใช้น้ำมันเสน่ห์ได้นะคะ ถ้าควบคู่กับลิปจะดีมากนะคะ ใครที่ยังมีการติดต่อกันนะ อยากโน้มน้าวให้แฟน เอ่อ หรือคนรักเก่า หรือว่าใครก็ตามแต่ลูกค้า เชื่อถือในคำพูดของเรานะคะ แบบเข้าใจเราแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบมีความแบบว่าสนใจเรา แล้วก็แบบเชื่อฟังในสิ่งที่เราพูด ปิดยอดขายดีๆนะคะ ดึงดูดแฟนเก่า ดึงดูดความรัก ดึงดูดเนื้อคู่ หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบนะคะ สามารถจะ manifest ในการดึงดูดมาได้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะ แล้วก็มีเพนดูลัมด้วยนะคะ มาบูชาได้เลย บอกเลยปังมาก อันนี้การันตีผลนะคะว่าแฟนเก่ากลับมาแน่นอน ถ้าทำตามที่พี่บอกนะคะ แล้วก็หรืออาจจะแบบคนที่เราชอบอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใน ในความเป็นจริงแล้วอะ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย มันแล้วแต่บุคคลจริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่แบบอยากรู้เร็วๆ ก็สามารถที่จะแบบมาปรึกษากันก่อนได้นะ จะได้รู้ว่าเร็วหรือช้าแค่ไหนเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่รักสำหรับ กองนี้นะคะสำหรับเอ่อสาม สามตัวเลือกใช่ไหมอะข้อความที่เขาอยากบอกเราตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองแล้วก็ตัวเลือกที่สามนะคะเพนดูลัมสีผึ้งเอ่อแล้วก็น้ำมันนะคะเพนดูลัมสีผึ้งน้ำมันนะคะข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกเราคืออะไร โอเค เริ่มนะคะห้าสี่สามสอง เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับกองที่หนึ่งตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเราสื่อสารกับเราคืออะไรคะขอพลังงานไพ่หน่อย สามดาบ บี้ขออนุญาตพูดเป็นไดอะล็อกคำพูดนะคะ เธอ เราขอโทษ เราขอโทษที่ ทำให้ความรักความรักของเราต้องจบลง เพราะเราอ่ะไม่ได้มีเธอแค่คนเดียว เราไม่ได้เลือกเธอ เรามีบุคคลที่สาม เรานอกใจเธอ เราขอโทษ เราทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนจบกันแบบกระทันหัน เราทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอ เลือกที่จะ มอบให้กับเรา เราดันไม่เห็นคุณค่ามันเลย เราไม่สนใจอะไรในตัวเธอเลย เราขอโทษจริงๆ เราเมินเฉยกับความรู้สึกของเธอไปมาก ทั้งๆที่เธอก็ดีกับเรา แต่ว่า สิ่งที่มันผิดไปหมดเลยอะ คือ มันติดกระดุมผิดไปตั้งแต่เม็ดแรกแล้ว ก็คือการที่เราอะมีคนอื่นด้วย อืม จริง คือเราทำอะไรได้ไม่มากกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า เอาจริงๆ เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่เต็มที่กับเธอเลยด้วยซ้ำอะ เพราะว่าคือเราทำมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเรา อย่างที่บอกเนาะ เธอก็น่าจะรู้ว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีเธอแค่คนเดียว เหมือนเราแบบ เราก็มีคนของเราอยู่แล้ว เราก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้อะ ถึงไม่ว่าจะยังไงเราก็เลือกเธอไม่ได้อยู่ดี เหมือนเราแบบ เราแทบจะยังไม่เต็มที่เลย แทบจะยังไม่ทำแบบ ทำมันเต็มที่เลยอะกับความสัมพันธ์นี้อะ คือมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเสมอเลยว่าเราอยากจะเริ่มต้นใหม่ ไม่รู้สิ เรารู้สึกว่า เรายัง เราอยากแบบลองความในความสัมพันธ์นี้ ให้มันจริงจังสักทีอะ เอาจริงๆเราสองคนอะแทบจะไม่เคยคบกันในฐานะแฟนที่แบบ จริงจริงจังๆเลยด้วยซ้ำอะ เพราะว่าคือเธอก็เป็นคนที่มาทีหลัง แล้วเราก็มีคนของเราอยู่แล้ว อืม มันเลยทำให้แบบ เราแทบจะไม่เคยแบบคบกันสองคนจริงๆจังๆอะสักครั้งหนึ่ง เรารู้สึกว่าเราอะอยากจะจะลองคบกับเธอแบบจริงๆจังๆดู ให้มันรู้กันไปเลยรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าเราสองคนอะไปกันได้ไหม ไพ่ High Priestess เข้ามาเราแทบจะไม่เคยแฟร์กับเธอแทบจะไม่เคยแบบ นึกถึงเพลงรู้ตัวช้าของโจป๊อปอะค่ะ แทบจะไม่เคยแบบ รู้เลยว่าถ้าสมมติว่าเราคบกันสองคนอะ ความรักของเรามันจะดีขนาดไหน เราไม่เคยมีโมเมนต์นั้นเลยที่เราจะรู้เลยได้เลยว่า ถ้าความสัมพันธ์ของเรามีกันแค่สองคนอะ มันจะดียังไง เพราะเราก็คือมีคนอื่นตลอดเวลาที่คบกับเธอ สามดาบ เราทำเธอเจ็บมาก เรามองเธอเป็นตัวเลือก เราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ได้เลือกเธอ ปัญหามันคือเราไม่ได้เลือกเธอ เธอเลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเธอไม่ไหว เธอไม่ทนกับการที่เราแบ่งความสัมพันธ์ระหว่างอีกคนกับอีกคนหนึ่ง เรารู้และเราก็เข้าใจมาโดยตลอด ก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกแล้ว มันผิดตั้งแต่เราเริ่มต้นกันแล้ว เอาจริงๆ สิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปแก้ไข ความสัมพันธ์นี้ แต่เราก็รู้นะว่าตอนเนี้ยคือเราอ่ะก็ไม่ได้โสดไง เราก็รู้ว่าถึงแม้เราอยากจะกลับไปแก้ไขความสัมพันธ์นี้แค่ไหน แต่เราก็ยังไม่พร้อม ณ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีแบบคุณสมบัติมากพอที่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขความสัมพันธ์นี้ได้ เรารู้ว่าตัวเราอะยังดีไม่พอสำหรับเธอ แล้วณตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยากกลับไปแก้ไขแค่ไหน ณตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีในการที่จะคบกับเธอแบบจริงแบบจัง เราที่เราอะไม่กล้าที่จะกลับเข้าไป เพราะว่าเราอะไม่รู้จะมองหน้าเธอยังไง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง ให้ดึงเธอกลับมาให้ได้ เพราะว่า คือเธอก็รู้ใช่ไหมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้า คือณตอนเนี้ยหรือณปัจจุบัน เราทำอะไรไม่ได้จริงๆในความสัมพันธ์นี้ คือแม้กระทั่งตอนเนี้ยที่เราไปเลือกอีกคนหนึ่งเราก็ยังคบกับอีกคนหนึ่งอยู่ เรารู้ตัวเลยว่าเธอคู่ควรกับสิ่งที่แบบมันดีจริงๆ สิ่งที่มันคู่ควร จนบางทีเราก็รู้สึกว่า หรือเราอาจจะไม่คู่ควรกับเธอเลยวะ เรารู้สึกว่าใจหนึ่งเราก็อยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่านี้ ใจหนึ่งเราก็อยากให้เธอไปแบบอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ หรืออะไรก็ตามแต่ หรือแบบเจอคนที่เขารักเธอจริงๆกว่านี้ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้เป็นเรา แต่เราก็รู้สึกว่าเออมัน เราคงเห็นแก่ตัวไม่ได้อะ เพราะณตอนนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น ถึงแม้ว่าณตอนนี้เราก็ยังกลับไปคบกับเธอไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้ตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอสำหรับเธออยู่ดี เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะบอก อันนี้จบแล้วนะคะ มาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ นี่น่าจะเป็นข้อความของแฟนเก่าของคุณเนาะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง มีลัคนาราศีมังกรค่ะ ราศีสิงห์ ราศีกุม แล้วก็ราศีมิถุน มังกร สิงห์ กุม มิถุนนะคะ เราไปกันต่อสำหรับกองที่สองกันเลย กองที่สองนะคะ เป็นกองเอ่อลิปสีผึ้ง อ่า เรามาดูกันนะว่าข้อความที่เขาอยากบอกเราคืออะไรข้อความที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับเรา The Empress The Star The High Priestess นะคะ Knight of Swords Page of Cups The Devil Page of Pentacles แฮงแมน เธอ วันเนี้ยคือเอาตรงๆป่ะ เรารู้แล้วนะ เรารู้แล้วนะว่าเราอะอยากจะจริงจังกับใคร เรารู้แล้วนะว่าคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆอะคือใคร คือที่ผ่านมาเราอาจจะยังทำตัวเป็นเด็ก เราอาจจะยังรู้สึกว่าเราอะยังไม่พร้อมในการที่แบบจะจริงจังในความสัมพันธ์กับใคร เรายังรักสนุก เรายังมีความแบบ ยังอยากอิสระอยู่ ยังไม่อยากที่จะมีคอมมิตเมนต์กับใคร เรารู้แหละว่าสักวันหนึ่งอะเราจำเป็นจะต้องมีคนที่แต่งงานด้วย มีครอบครัวด้วย แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังมองไม่เห็นอนาคตในเรื่องนั้นณตอนนั้น แต่วันเนี้ยเรารู้แล้วเว้ย เรารู้ว่าคนที่เราควรที่จะบอกรัก คนที่เราควรที่จะจริงจัง ควรที่จะแสดงออกให้มันชัดเจนไปเลยว่าเนี่ยคือความรู้สึกที่เรามอบให้ ที่เรารักคนคนหนึ่งจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ คนคนนั้นคือใคร เรารู้แหละว่าหัวใจของเราอ่ะมันเกิดมาเพื่ออะไร เรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรในชีวิต เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ ที่เราตามหามาโดยตลอด และสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือคนคนนั้นคือเธอ แต่วันนี้เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการที่สายเกินไป เพราะว่าเธออาจจะได้ตัดสินใจที่จะไม่อยู่รอเราแล้ว พอหลังจากที่เราสองคนไม่ได้คุยกัน แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกันหรืออะไรก็ตามแต่ เรามานั่งคิดทบทวน เรามานั่งมีความรู้สึกว่า เธอคือคนที่ใช่สำหรับเรา แล้วณตอนเนี้ยเราอยากจะทวงเธอคืน ไม่ว่าตอนนี้เธอจะคบอยู่กับใคร เธอจะมีใคร เธอจะแต่งงานไหม เธอจะปกตกลงปรงใจกับใครก็ตามแต่ เพราะว่าณวันนี้คือเราอะรู้แล้วว่าคนที่เราต้องการคือใคร แต่เราไม่สามารถที่จะทำมันได้ เพราะว่าเราได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าสิ่งนั้นไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราอะอยากทวงคืน จะเรียกว่าเราเป็นหมาหวงก้างก็ได้นะ แต่เราก็ เราก็เป็นของเราแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เราอยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงเธอคืนกลับมาเป็นของเราให้ได้ เราคิดถึงคนคนเดิมที่เคยรัก เคยเป็นห่วงเรา เคยให้เราเป็นที่หนึ่งในใจ เคยเห็นเราสำคัญมากๆ เราคิดถึงคนคนนั้นมาก คนที่น่ารักสำหรับเรา คนที่แบบคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่เคยที่จะหายไปไหน เรายอมรับว่าที่ผ่านมาเราชะล่าใจเอง เราเห็นว่าเธอรักเรามาก และเรารู้สึกว่าเธอคงไม่ไปไหนหรอก เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้ในสิ่งที่แบบเราควรที่จะทำ แต่ณวันนี้คือ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เธอไม่ได้สนใจในตัวเราแล้ว เธอไปมีคนอื่นแล้ว เธอมีคนที่แบบ take care เราแล้ว เราต้องการเธอคืนกลับมา เราไม่รู้ว่าเราจะถูกมองว่าเป็นหมาหวงก้างหรือเปล่า แต่ว่าเราก็อยากได้เธอมาจริงๆ แล้วเราก็คิดถึงเธอมากๆเลย มี่มีความรู้สึกว่าเขาคือคนเก่านะคะ ที่ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยรักเขามากๆ คุณอาจจะเคยทุ่มเทหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับเขา คุณอาจจะเคยแบบให้ใจเขามากๆ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าณตอนนั้นเขามองไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ ณวันนี้วันที่คุณกับเขาเนี่ยได้ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้ว เขาก็จะเห็น ว่าเหมือนแบบเพิ่งมารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ว่าตัวคุณนะมีคุณค่าสำหรับตัวเขามากแค่ไหน แล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่าตัวคนคนนี้นะคะ เขาก็แบบ เขารักคุณมากจริงๆ แล้วเขาก็อยากที่จะแต่งงานกับคุณเลยนะ แต่ทีนี้คือแบบมันอาจจะสายเกินไปนะคะ เพลงเนี้ยเดี๋ยวบี้จะให้เพลงที่เดิมในหัวใจของตู่ภพธรนะคะ รู้ว่าสายเกินไปจะดึงรั้งใจของเธอกลับมา ชื่อเพลงว่าสายเกินไปนะคะ แล้วก็ อีกเพลงหนึ่งจำไม่ได้ละ อ๋อ อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ เพลงของบี้สุกฤษฎิ์ อยากคนเดิมของเธอนะคะ เหมือนประมาณว่าที่ผ่านมาคุณน่ารักกับเขามากเลย แต่เขาแบบไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือน เหมือนเขาเห็นคุณเป็นของตาย หรือว่าเขาละเลย อะไรต่างๆอะค่ะ ในตัวคุณเยอะมาก จนกระทั่งแบบเขาอะไปเห็นคุณอะ เหมือนแบบไปคบกับคนอื่น หรือว่าอาจจะแบบไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น แบบบางทีอาจจะไม่ได้หมายความว่า มีแฟนใหม่ก็ได้นะ อาจจะหมายถึงการแบบไปให้คุณค่าเรื่องของหน้าที่การงาน หรือการประสบความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามแต่ก็ได้อย่างเงี้ย มันทำให้ตัวเขาอะมีความรู้สึกว่าเออแบบ เหมือนคุณอะมีค่าขึ้นมา แล้วทีนี้เขาก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบางทีคุณอาจจะแบบเริ่มต้นใหม่ด้วยการแบบคุยกับคนอื่นไปแล้ว หรืออะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้ตัวเขาอะรู้สึกหวงก้างขึ้นมานะคะ นี่คือ เมสเสจ ของคนเก่าๆที่เขารู้สึกเสียดายคุณหลังจากที่เขาได้สูญเสียคุณไปเนาะ เอามาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง ถ้าตรงยังไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็รีวิวให้บี้ด้านล่างด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ในการอ่านแบบ general reading เนาะ อ่ะมีราศีกุมลัคนากุมค่ะ ราศีมังกรลัคนามังกร ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ราศีกันลัคนากัน กุม มังกรสิงห์กันนะคะเอาเราไปกันต่อสำหรับกองที่สามกันเลยนะคะ กองที่สามจะเป็นกองของน้องน้ำมันเสน่ห์ของอาจารย์เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนคนนั้นน่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับเรา ไพ่คนโสด ไพ่ความรู้สึกดี ไพ่มีความสุข ไพ่ King of Pentacles Death The Fool แล้วก็ไพ่ Ace of Wands คนคนนั้นเขามีความอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง The Tower ไพ่สี่ถ้วย King of Pentacles ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีอยากมีรายได้ดีนะคะ หลักพันต่อชั่วโมง รายได้เสริมที่ที่ปังมากๆนะคะ ก็สามารถมาเรียนกับบาร์บี้ได้ บาร์บี้สอนไพ่ยิปซีนะ โอเค มา เธอ เรา คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ไม่พร้อมที่จะให้ความแฟร์หรือว่าความยุติธรรมกับเธอ ตอนนี้คือเรายังรู้สึกว่าเรายังแบบห่วงความโสดอยู่ เรารู้สึกว่าเราแบบยังมีความแบบรักอิสระอยู่ ยังอยากต้องการทำอะไรหลายๆอย่าง อยากเดินทาง อยากมีประสบการณ์ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราอยากจะทำตามอำเภอใจของเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแคร์แบบบุคคลที่สอง บุคคลที่สาม หรือว่าคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ยังรู้สึกมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ดีกับกับการเป็นอิสระของเรานะตอนนี้ บวกกับเราอยากจะเป็น King of Pentacles ก็คือเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิต ถ้าเรามองถึงอนาคตในเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมีครอบครัว เรารู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องพร้อมในเรื่องของฐานะการเงินมากๆ แล้วคือเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเราต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าต้องการที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะตอนนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับเธอยังไง เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้ความแฟร์และเราไม่รู้ว่าตัวเธอจะคิดมากหรือว่าคิดอะไรแบบยังไงไหมกับเรื่องนี้ แล้วก็ตัวเราเองก็เหมือนปิดตายในเรื่องของความรักเราเหมือนเราตัดสินใจไปแล้วด้วยว่าเราอ่ะจะไม่มีความรักนะอะไรเงี้ย แต่ในท้ายที่สุดเธอก็เข้ามาแล้วเราก็รู้สึกแบบ เราเราต้องคิดหนักจริงๆอะว่าเราควรที่จะเอายังไงต่อกับกับความสัมพันธ์กับ connection นี้ดีอะไรเงี้ยเพราะว่า บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็ไม่แฟร์สำหรับตัวเธอ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอเป็น connection ที่น่าสนใจแล้วเราก็รู้สึกดีกับเธอด้วยเธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็เลยแบบ ไม่รู้จะยังไงคือตอนนี้เรายังแบบสับสนในในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราอยู่เลย เอาจริงๆคือ เรื่องของการเงินหรือเรื่องของระยะทางของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเป็นอุปสรรคคือเราอะ ตอนนี้คือเราก็อายุแบบไม่ได้น้อยแล้วเนาะเวลาที่เราแบบมองเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราก็มองในเรื่องของความเป็นจริงอะว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปในเชิงแบบ เป็นชีวิตจริงได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคือที่ผ่านมาเราก็เคยแบบเจอเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเจ็บปวดมาเยอะพอสมควรเราก็ไม่อยากที่จะเอาใจเราอะลงไปเล่นในเรื่องของแบบความรักหรือความสัมพันธ์เราก็เลยมุ่งหน้าในเรื่องของการประสบความสำเร็จหรือว่าการหาเงินหางานมากเสียมากกว่าเอาจริงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือเราแทบจะแบบ แทบจะหนีในเรื่องของความรักเลยด้วยซ้ำอะเออประมาณเนี้ยคือเราก็ ก็อยากให้เธอรู้นะว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเราแบบ เรายังแบบค่อนข้างเก็บตัวเรายังอยู่กับตัวเราเองซะมากกว่านะคะในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่คือ เรายังอยากที่จะเป็นอิสระอยู่อะ เรายังแบบไม่พร้อมที่จะให้สถานะความสัมพันธ์นี้กับเธอ แต่ถามว่าเราแบบรู้สึกดีกับเธอไหม เรารู้สึกดีกับเธอมาก แล้วเราก็เพิ่งแบบ เพิ่งจบ จบเพิ่งเลิกเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมาด้วย คือเรารู้สึกว่าแบบ แผลเผลออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้สมานดีอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เราปิดใจปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกเนาะว่าเราเรายังไม่พร้อมจริงๆอะในการแบบให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับตัวเธอ แต่เราก็ยังอยากมีเธอไว้ในชีวิตมันมันอารมณ์เหมือนกักกักอะ เราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบปล่อย connection นี้หรือว่าปล่อยเธอไปออกไปอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้คือ โอเค เราจะโฟกัสเรื่องงาน เราจะประสบความสำเร็จ เราขอเวลา เรา เราจะขอเวลาเธอว่า ช่วงนี้เราขอโฟกัสงาน เราขอประสบความสำเร็จ เราขอแบบ ทำในสิ่งที่เราแบบอยากจะทำ เราไม่อยากให้อะไร หลายๆอย่างมากระทบในเรื่องของ หน้าที่การงาน หรือว่าการประสบความสำเร็จ หรือว่าเป้าหมายในสิ่งที่เรากำลังสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเงินทองหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่อยากที่จะ ให้มันสะดุด แต่ถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จ เราเป็น The Emperor เราเป็น King of Pentacles ในสิ่งที่เราต้องการ คือเราจะบอกให้เธอรู้ไว้ก่อนเลยว่าเรายังไม่พร้อม แต่ถ้าในเมื่อเธอรอหรือว่าเธอรักเราจริง หรือว่าเธอยังไม่รีบกับความสัมพันธ์นี้ เรารู้สึกว่าถ้าเราพร้อมจริงๆ เราจะกลับเข้ามา พาเธอ ไปเป็น The Empress ของเรา ถ้าหากว่า กาลเวลาและทุกๆสิ่งทุกอย่างมันพิสูจน์ว่าเราสองคนรักกันจริงๆ แล้วเธอยอมรับ และเธอเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นณตอนนี้โดยที่เธอไม่ได้รู้สึกอึดอัด หรือเธอไม่ได้รู้สึกว่าเออมันไม่แฟร์นะในการที่แบบว่า คบกันแต่มันไม่มีสถานะความสัมพันธ์หรือว่ามันยังโฟกัสไม่ได้อย่างเงี้ย ถ้าเธอไม่แฮปปี้อ่ะเราเราก็ต้องปล่อยเธอไป เราเราให้สิทธิในการ ตัดสินใจสำหรับตัวเธอเนาะ แต่ถ้าเธอรู้สึกว่าเฮ้ยเธอแฮปปี้ที่จะอยู่ตรงนี้ เธออยากอยู่เคียงข้างเรา อยากเธอรอเราได้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ เราอาจจะ ไปทำตัวเราให้ประสบความสำเร็จก่อน แล้วเราถึงจะพร้อมที่จะมีแฟน และเราจะพาเธอเป็น The Empress ของเรา เป็นคนที่ ที่เราต้องการที่จะแบบ อยู่เคียงข้างกับเราไปตลอด ขอแค่ เรา เราประสบความสำเร็จก่อน เราขอแค่นี้จริงๆ เราอยากให้เธอแบบ เข้าใจเราจริงๆ ถ้าเธอเข้าใจเรา เรา เราจะแฮปปี้มากๆเลย เพราะว่า คือเราก็ไม่ได้อยากทำร้ายเธอ แล้วเราก็ไม่อยากทำให้เป้าหมายหรือว่าความฝันของเราอะมัน มันไม่ได้เป็นจริงตามที่เรากำหนดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม ตอนนี้เรายังเหมือนคนเหยียบเรือสองแคม เรายังมีความแบบ กึ่งๆอะ ความรักก็อยากมี ความโสดก็ยังอยากได้ อิสระก็ยังต้องมา เรารู้สึกว่าเราแบบเราสับสนไปหมดเลย เรา เราต้องการเวลา เราต้องการที่จะทบทวน เราต้องการศึกษาเธอให้มากกว่านี้ เราต้องการที่จะรู้จักกัน เราต้องการให้ระยะเวลาเป็น เป็นเครื่องมือ หรือว่าเป็นคำตอบว่าเราสองคนจะไปกันได้แค่ไหน เรายังไม่อยากตัดสินใจแบบ ฉับพลัน ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรต้องจบหรือยังไง นะคะ แล้วก็อันนี้คือนอกเรื่องของบี้นะบี้รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องจบความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะ คือมันอาจจะนานเกินไปจนแบบจนท้อจนรอไม่ได้หรือว่าตัวเขาเองอาจจะตัดสินใจแบบสงสารคุณหรืออะไรแบบนี้อาจจะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปก่อน แล้วถ้าวันหนึ่ง เขาพร้อมที่จะแบบมี commitment จริงๆอ่ะบี้รู้สึกว่าเขาจะกลับมา แล้วก็กลับมาแบบได้รักกันจริงๆนะคะ connection นี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่แบบจะต้องจบความสัมพันธ์กันไปก่อนด้วยนะ เออ ดังนั้นคือแบบถ้าถ้าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วมันต้องจบความสัมพันธ์กันไปหรืออะไรก็ตามแต่เงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคนคนนั้นได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็บี้รู้สึกว่าในเมื่อเขาพร้อมหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะกลับมานะคะ จะกลับมาให้ความยุติธรรม แล้วก็กลับมาแบบมีใครสักคนหนึ่งจริงๆนะคะ ลองดูว่าเรื่องนี้ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ก็รีวิวให้บี้ด้านล่างด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บี้ในการทำคลิปใหม่ๆเนาะ อ่ะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ จะมีราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ มีราศีเมษลัคนาเมษ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ราศีตุลลัคนาตุลค่ะ กรกฎเมษธนูตุลนะคะ เป็นราศีเขาหรือคุณนะ โอเคนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัว มีปัญหารักสามเศร้าแฟนเก่าเอ่อหรือปัญหาอื่นๆก็ตามแต่นะคะ อยากบูชาเครื่องราง อยากเรียนไพ่ยิปซีหรือว่าคอร์สต่างๆนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด barbiechisa นะคะ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายจ้า